สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Are You OK?
Are you OK?
สบายดีกันหรือเปล่าคะวันนี้
โอ้ยไม่ค่อยสบายเลยค่ะ หลังจากผ่านช่วงโควิดมา 4-5 ปีเนี่ย พี่รู้สึกว่าพี่ภูมิแพ้เยอะขึ้น น้ำมูกมันออกมาเยอะมากๆเลยอ่ะคุณแบบกลุ้มใจมาก
นี่
แต่ว่าสาเหตุเนี่ยพี่อาจจะเกิดจากฝุ่นก็ได้หรือว่าอาจที่นอนหมอนมุ้งอะไรก็เป็นหลายอย่าง
แล้วอย่างนี้เขาจะรักษาหายไหมอะหมอ
โอ้บางคนเขาบอกว่าภูมิแพ้เนี่ยเป็นตลอดชีวิตแต่คนนี้จะเป็นตลอดชีวิตหรือเปล่าเนี่ยต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วครับ
ฮะ โอเคค่ะ
ไหนอะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอค่ะแพทย์หญิงสิริรักษ์ กาญจนธีรพงศ์กุมารแพทย์เฉพาะทางโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันวิทยาศูนย์สุขภาพเด็กโรงพยาบาลนวเวชค่ะสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอสวัสดี
สวัสดีค่
หมอ
ครับ
ะสวัสดีค่ะ
เรียกว่าคุณหมอเชอรี่
ครับผม
ได้ค่ะ
คุณหมอคะถามนิดนึงสิคะภูมิแพ้มันคือโรคอะไรอาการมีอะไรบ้างคุณหมอคะ
โรคภูมิแพ้คือโรคที่เกิดจากปฏิกิริยาของร่างกายอะค่ะ ไวต่อสิ่งกระตุ้นมากกว่าปกติ ซึ่งสิ่งกระตุ้นนี้ก็มีได้ตั้งแต่สารก่อภูมิแพ้ สารก่อระคายเคืองค่ะ รวมไปถึงอาหารด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งอาการเนี่ยก็ประกอบไปได้หลายอย่างค่ะ ซึ่งเราแบ่งเป็นตามระบบมากกว่าค่ะก็มีตั้งแต่ระบบทางเดินหายใจค่ะ
ครับ
ระบบทางเดินหายใจส่วนต้นก็พวกน้ำมูกจามคันจมูกคันตาอย่างนี้ค่ะ
อ่า
ระบบทางเดินหายใจส่วนปลายก็จะมีอาการหอบหอบหืดอย่างนี้ค่ะ หรือหายใจเร็วกว่าปกติ
แล้วก็มีภูมิแพ้อีกอันหนึ่งที่ออกทางผิวหนังใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ ก็จะมีกลุ่มทางผิวหนังค่ะ ก็คือจะเป็นลักษณะของผื่นขึ้นง่ายค่ะ คันตามผิวหนังค่ะ
อืม
หรือว่ามีลักษณะผื่นขึ้นผิดปกติค่ะ อันนี้จะเป็นระบบผิวหนัง แล้วก็สุดท้ายก็คือระบบทางเดินอาหารค่ะ อาจจะเป็นตั้งแต่คันรอบปากค่ะ บวมที่ลิ้นค่ะ กินอาหารแล้วไม่ค่อยสบายท้อง คลื่นไส้อาเจียนง่ายค่ะ หรือบางทีก็จะมาด้วยแบบท้องอืดแน่นเฟ้อค่ะ ย่อยยากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้ท้องอืดแน่นเฟ้อย่อยยากนี่ก็เป็นอาการของภูมิแพ้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของทางเดินอาหารที่ไวต่อสิ่งกระตุ้นมากกว่าปกติค่ะ
โอ้
ซึ่งก็คือเป็นคำว่า
อ๋อ
Top 8 ที่เราได้ยินกันค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยนมวัวนมถั่วเหลือง แป้งสาลี ถั่วลิสง ไข่แดง ไข่ขาว แล้วพวกกลุ่มอาหารทะเล ถ้าในผู้ใหญ่เองส่วนใหญ่จะเป็นพวกกลุ่มอาหารทะเล อาหารทะเลมีเปลือกมากกว่าค่ะ
อ๋อทะเลเห
นะคะ
อืมใช่แพ้
รอ
ค่ะ
กันเยอะพวกเปลือกกุ้งนะเปลือกปูอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
อ๋อใช่แต่ว่าอย่างแพ้นมเนี่ยคนไทยแพ้นมเยอะจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือช่วงแรกเนี่ยเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยอาจจะแพ้กันแค่ 5-10% ค่ะ แต่ช่วงหลังๆแพ้สูงขึ้นค่ะ ตามลักษณะไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปของคนไทยด้วยค่ะ ซึ่งการแพ้นมเนี่ยก็คือแพ้ตั้งแต่ในท้องแม่เลยค่ะ แล้วก็มาปรากฏในเด็กเล็กๆค่ะ
เด็กที่อยู่ในท้องอะค่ะเขายังไม่เคยออกมาอยู่ในข้างนอกเลย
ค่ะ
ทำไมเขาเกิดมาแล้วเขาแพ้เลยได้ด้วยอะคะ
ค่ะ ซึ่งจริงๆอันนี้ก็คือเรานับเป็นปัจจัยสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
อืม
ก็คือการใช้ชีวิตของคุณแม่ค่ะ
อืม
อย่างในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นของฝุ่น PM 2.5 ค่ะ
อืม
ซึ่งฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันเป็นฝุ่นจิ๋วค่ะ นอกจากจะแบบกระทบกับผิวหน้าผิวหนังแล้วโดยตรงแล้วเนี่ยเป็นระบบทางเดินหายใจแล้วเนี่ยมันเข้าไปในหลอดเลือดได้ด้วยเพราะมันเป็นฝุ่นขนาดเล็กค่ะ
อ
เมื่อผ่านหืลอดเลือดได้ก็ผ่านเลือดอะค่ะผ่านรกค่ะ
ม
แล้วก็สู่จากแม่ไปสู่ลูกค่ะ
อ
ซึ่งนอกจากจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการที่จะเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่ในท้องคุณแม่
ืม
อืม
แล้วเนี่ยก็ยังเสี่ยงต่อการที่แบบคลอดออกมาน้ำหนักน้อยหรือทำให้คุณแม่แท้งง่ายด้วยค่ะ
โอ้
โหแค่เรื่องแพ้นะไปถึงขนาดนั้นเลย
นะคะ
โอ
ใช่ค่ะ
นะครับ ต้อนแรกก็คิดว่าภูมิแพ้ก็แค่อาจจะเป็นแบบ
อื
จมูกไรจามคันตาอะไรอย่างเงี้ยภูมิแพ้อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตมีไหมครับ
จาม มีค่ะ ก็คือเป็นลักษณะการแพ้รุนแรงที่เราเรียกว่าอนาไฟแล็กซิสนั่นเองค่ะ
แพ้รุนแรงนี่อาการเป็นยังไงครับ
ค่ะ คือแพ้รุนแรงจริงๆเราแบ่งเป็น 5 ระบบค่ะ ก็คือระบบทางเดินหายใจ ระบบผิวหนัง ระบบทางเดินอาหารค่ะ ระบบหลอดเลือด แล้วก็ระบบประสาท ที่เราเห็นบ่อยที่สุดน่าจะตามข่าวคืออย่างเช่นกินรถด่วน กินแมลงค่ะ แล้วทำให้หายใจไม่ออกค่ะ
อืม
ลิ้นบวมศพโรงพยาบาลไม่ทันหรือเสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นี่คือการแพ้แบบอนาไฟแล็กซิสค่ะ ซึ่งเราจะเจอในพวกกลุ่มอาหาร อาหารทะเล แล้วก็พวกที่มีเปลือก
ส่วนใหญ่เจอในอาหาร
ซึ่งส่วนใหญ่อาจจะมาด้วยระบบผิวหนังก่อนค่ะ ซึ่งอาการตาบวมปากบวมหรือผื่นลมพิษขึ้นก็คือระบบผิวหนัง
ครับ
แต่มักจะมาคู่กับระบบทางเดินหายใจหรือระบบหลอดเลือดค่ะ
อาจจะหายใจลำบาก
คือถ้าเกิดเป็นระบบทางเดินหายใจอาจจะชัดหน่อยคือหายใจลำบากลิ้นจุกปาก แต่ระบบหลอดเลือดเนี่ยคือความดันตกทันทีเลยค่ะนี่ค่ะ
ครับผม อืม
ก็คือช็อกนั่นเอง
ตายได้ไหมหมอ
ตาย
ก็เสียชีวิตได้ค่ะ ถ้ารักษาไม่ทันท่วงที
เป็นกี่เปอร์เซ็นต์จากการตายเนี่ยพวกภูมิแพ้
จริงๆเป็นเปอร์เซ็นต์ต่ำๆค่ะ น่าจะ 1-2% เท่านั้นเองค่ะ
มาแล้วนะคะ นี่ต้องบอกว่าอยากจะเชิญชวนทุกๆ คนมาเที่ยวงานที่มีอาหารอร่อยนะคะ กว่า 100 ร้านค้ากว่า 1,000 เมนู นั่นก็คือลิ้นติดโปรแฟร์
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะมีแค่7วันนะคะวันที่31กรกฎาคมถึง6สิงหาคมนะคะชั้น1ค่ะ7วันเท่านั้นค่ะมาดูสิคะว่าตัวนี้อาหารมีอะไรบ้างค่ะเชิญเลยค่ะ สุดยอดของหมูกระด้งนะคะต้องอันนี้หมูกระด้งเบคอนทอดน้ำปลาค่ะอันไหนของคุณเรียกว่าขายดีสุดในกลุ่มนี้
ชี้บอกสิใครคือลูกค้าประจำมาที่ลิ้นติดโปรแฟร์
ลูกค้าประจำค่ะ
พามดิฉันเองค่ะ
หมูกระด้งเบคอนทอดน้ำปลานี่เขาเด็ดมากอันนี้กล่องอะไรเขาหยิบมาในกล่องหนึ่ง จะเอาหนังออกนะคะแล้วก็ดูชิ้นหนาๆอย่างนี้นะคะอร่อยมากๆเลยนะคะ
เคี้ยวได้ทั้งคำมันอร่อยสุดๆเลยอ่ะ
200 บาท
อันนี้ก็อร่อยกล่องเท่าไหร่ลูก
กล่องละ200เหมือนกัน
200 เท่ากันคุณก้องดูดิ หมูกระด้งเบคอนทอดน้ำปลานี่นะคะ ยืนหนึ่งเป็นร้านขายดีสำหรับลิ้นติดโปรแฟร์ของเรานะคะ
ร้านนี้คุณท็อปใครจะกินถั่วกินอะไรต้องมาร้านนี้ค่ะ
ก็เขาคือร้านถั่วเทพนะคะเป็นระดับเทพทั้งนั้นของเขาเนี่ยคุณภาพขนาดที่ต้องบอกว่าได้ขึ้นไปอยู่ชั้น
เป็นเม็ดบัวนะ
business class นะคะในการบินไทยของเราเอาลองดู
อบกรอบนะคะไม่ใส่เกลือไม่ใส่อะไรทั้งสิ้น
ไม่ใส่เกลือไม่น้ำมันครับ
รสชาติธรรมชาติมากๆ
อร่อย
อันนี้เป็นสินค้าตัวใหม่นะครับเป็นเมล็ดฟักทองเคลือบงาขี้ม่อน
อะไรคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะน่าทานมากเลยแล้วงาขี้ม่อนนะเคี้ยวแล้วมันกรุบกรุบ
ครับ
ถุงเท่าไหร่คะอันนี้
150ครับมีโปรนะครับอันนี้2ถุงนี้จาก500เหลือ450
นี่นะคะ แวะมาเลยนะคะกับร้านถั่วเทพในงานลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
2 ถุง 450นะฮะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
อร่อยอะก้อง
ะ
อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวงานที่มีอาหารอร่อยนะคะ กว่า 100 ร้านค้ากว่า 1,000 เมนู
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะมีแค่7วันนะคะวันที่31กรกฎาคมถึง6สิงหาคมนะคะชั้น1ค่ะบอกก่อนราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ
เรื่องของภูมิแพ้นะคะเป็นเรื่องที่หลายๆคนรู้สึกว่างงไม่รู้ว่าตกลงฉันแพ้หรือไม่แพ้
อืม
จริงหรือไม่ใครจะรู้ไม่มีใครรู้นอกจากคุณหมอเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะคือช่วงจริงหรือไม่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จริงไหมเป็นภูมิแพ้ไม่จำเป็นต้องกินยาแค่ออกกำลังกายรักษาร่างกายให้แข็งแรงก็เพียงพอ
เบื้องต้นคงต้องเริ่มจากการรักษาด้วยยาก่อนค่ะจริงหลักการรักษาภูมิแพ้ก็คือการรักษาด้วยยาค่ะมีทั้งยากินยาพ่นจมูกคู่ไปกับการใช้น้ำเกลือล้างจมูกอย่างเป็นประจำค่ะ
ครับผม
และนอกจากนั้นเนี่ยก็คือหลีกเลี่ยงค่ะสารก่อภูมิแพ้ที่ตัวเองแพ้ค่ะว่าเป็นอะไรแล้วหลังจากนั้นนะคะเราค่อยออกกำลังกายและกินอาหารที่มีประโยชน์ค่ะถึงจะเป็นการเสริมสร้างภูมิต้านทานและถึงจะเพิ่มโอกาสต่อการหายเป็นภูมิแพ้นะคะ
ครับผมแล้วจริงไหมครับว่าคนที่เป็นภูมิแพ้นะครับกินยาต่อเนื่องยาวๆก็ได้หายภูมิแพ้แต่อาจจะเป็นโรคไต
ค่ะก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันค่ะยารักษาภูมิแพ้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยากินหรือยาพ่นจมูกค่ะออกฤทธิ์เฉพาะที่ค่ะและยากลุ่มภูมิแพ้ในปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าความปลอดภัยต่อการบริหารยาสูงมากอาการข้างเคียงค่อนข้างน้อยค่ะ
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคุณหมอทุกท่านเนี่ยจะพยายามเลือกยากลุ่มแก้แพ้ค่ะที่เป็นยาที่อาการข้างเคียงต่อคนไข้น้อยแต่ว่ายาจริงเองเนี่ยก็ขับออกทางตับและไตเพราะฉะนั้นในคนไข้ที่เป็นโรคตับโรคไตอะค่ะเราจะปรับยาในโดสที่เหมาะสมค่ะเพื่อป้องกันและเฝ้าระวังให้
ครับ อืม คือคุณหมอดูให้อยู่แล้วไม่ต้อง
ไม่ใช่ซื้อกิน ไม่ใช่ซื้อกินมั่วๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
ภูมิแพ้เนี่ยไม่สามารถหายขาดได้
คือจริงๆต้องบอกว่ามันมีลักษณะช่วงภูมิเปลี่ยนตามอายุค่ะถ้าเกิดว่าเราสามารถตรวจภูมิแพ้บางชนิดอย่างภูมิแพ้อาหารนะคะในกลุ่มที่เป็นนมวัวแป้งสาลีถั่วลิสงไข่นะคะได้ตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะแล้วเด็กมีการหลีกเลี่ยงในระยะเวลาที่เหมาะสม
อืม
หลังจากนั้นเด็กมักจะกลับมาหายขาดเองได้ตามธรรมชาติค่ะหรือค่อยๆกินเพิ่มปริมาณอย่างที่หมอก้องบอกตอนแรกอย่างเงี้ยค่ะก็คือหายขาดได้เหมือนกันส่วนลักษณะของภูมิแพ้อากาศเนี่ยค่ะก็คือขึ้นกับว่าเราแพ้อะไรค่ะ
อืม อืม อืม
อย่างในปัจจุบันเนี่ยเรามีเซรุ่มที่ใช้รักษาภูมิแพ้ให้หายขาดได้ค่ะก็จะมีกลุ่มที่เป็นไรฝุ่นค่ะ
อืม
อ
ขนสัตว์เช่นขนืแมวขนสุนัขค่ะแล้วก็พวกละอองหญ้าเกสรดอกไม้ค่ะ
ม
อืม
คือการรักษาด้วยเซรุ่มก็เลยเพิ่มโอกาสการหายขาดจากภูมิแพ้ได้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้น่าสนใจมาก
เออ
เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่แพ้ไรฝุ่น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ผมส่วนตัวเลยครับผมอะแพ้เลย
ค่ะ ค่ะ
ผมต้องไปรักษายังไงครับไอการใช้เซรุ่มเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะก็คือเริ่มจากการตรวจก่อนด้วยวิธี skin prick test หรือสะกิดผิวหนังตรวจหรือเจาะเลือดตรวจ
อืม ว่าเราแพ้อะไรบ้าง
ใช่ค่ะว่าเป็นแพ้ไรฝุ่นจริงๆใช่ไหมและเป็นไรฝุ่นตัวเดียวหรือว่ามีหลายตัวหรือมีแพ้อย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่าค่ะหลังจากนั้นก็คือเซรุ่มรักษาภูมิแพ้ไรฝุ่นมี2ชนิดค่ะมีแบบอมใต้ลิ้นกับมีฉีดเข้าใต้
ครับผม
อ
ผิวหนังค่ะ
ครับ
นั่
ืม
ผม
นก็ต้องพิจารณาตามลักษณะของ ความพร้อมของคนไข้ค่ะแล้วก็เวลาที่คนไข้มีค่ะก็คือถ้าเป็นอมใต้ลิ้นเนี่ยเราจะใช้เซรุ่มสกัดไรฝุ่นนะคะชนิดอมใต้ลิ้นอมวันละ1ครั้งค่ะก็คือเหมือนใช้แทนยารักษาภูมิแพ้ไปเลยอมไประยะ
อืม
อืม
เวลา 3-5 ปีค่ะ
โอ้ยนานนะหมอเนาะ
แต่คุ้มค่าในการที่จะหายเลยค่ะเพราะเป็นวิธีการเดียวในการรักษาที่เราจะเปลี่ยนภูมิต้านทานของคนไข้เลย
อ่ะแล้วฉีดเลยไม่ดีกว่าเหรอ
ถ้าฉีดเนี่ยเราจะฉีดเป็นประจำทุก1เดือนเป็นระยะเวลา 3-5 ปีเช่นกันค่ะ
เหมือนกันอมดีกว่า
เราทำเองได้ไงแต่ถ้า
อมใต้ลิ้นไง
ค่ะใช่
เกิดว่าฉีดต้องมาโรงพยาบาลทุกเดือน
ค่ะ
ถูกยากกว่า
คือในรูปแบบอมใต้ลิ้นมีข้อจำกัดว่าต้องอายุ 12 ปีขึ้นไปค่ะเพราะฉะนั้นในเด็กเลยเป็นรูปแบบฉีดก่อนค่ะแต่แบบผู้ใหญ่อย่างหมอกล้องก็คือสามารถบริหารอมใต้ลิ้นได้เลย
อ๋อ
3-5 ปี
ใช่ค่ะ
รู้จักภูมิแพ้กันไปแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการอยู่กับภูมิแพ้ให้ได้หรือจะป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นภูมิแพ้ได้อย่างไรสักครู่เดียวนะคะ
สวัสดีครับผมเรืออากาศเอกธนัทเมธธนสิทธิกุลพงศ์ครับในวัยเด็กเนี่ยครับก็ผมเป็นเด็กคนหนึ่งนะครับที่ยากจนครับฐานะที่บ้านก็ไม่มั่นคงตอนนั้นแม่ก็เป็นคนกวาดถนนพ่อก็ขับรถขยะ เช้าๆวันไหนที่ผมว่างจากการเรียนเนี่ยครับก็ไปช่วยแม่กวาดถนนที่ตลาดสดเสนาพ่อตอนนั้นติดเหล้าสูบบุหรี่ด้วยมันก็เลยรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะกว่ารายรับอาจารย์แนะแนวครับตอนนั้นท่านเรียกผมมาคุยบอกว่า มีทุนการศึกษาพระราชทานของในหลวงสนใจไหมอย่างเงี้ยผมก็รีบเลยครับตอนนั้นดีใจมากก็มีทางเขตโทรมาว่าผมได้รับพระราชทานทุนตรงนี้ครับทางจังหวัดนะครับได้มองเห็นว่าด้วยความที่พ่อติดเหล้าเกรงว่าจะนำเงินทุนไปใช้หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับทางจังหวัดก็เลยให้คุณพ่อมาเซ็น MOU ถ้าเกิดว่าพ่อไม่เลิกเหล้า ไม่เลิกบุหรี่ เขาจะตัดทุนสุดท้ายคือพ่อก็คือหักดิบเลยเลิกแบบเลิกตัดขาดเลยครับไม่แตะเลยแล้วหลังจากวันนั้นมาก็คือครอบครัวก็ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับตอนที่ได้รับพระราชทานทุนในตอนนั้นตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งอ่ะมันวิเศษมากประมาณนั้นเลยครับถ้าไม่ได้ทุนพระราชทานในครั้งนี้นะครับผมรู้สึกว่า ชีวิตผมก็คงไม่มีวันนี้อนาคตจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ครับเพราะเด็กบ้านนอกคนนึงเราไม่มีรู้ว่าอนาคตเราจะการันตีด้วยการศึกษาได้ดีระดับไหนอย่างเงี้ยครับสิ่งที่พระองค์ได้ให้มาครับเรารับมันตรงนี้ได้รับแล้วแล้วก็เราจะตอบแทนพระองค์พระองค์เนี่ยยังคงมองนักเรียนทุนทุกคนอยู่เสมอไม่ว่าเรายังเรียนอยู่หรือเราทำงานอยู่พระองค์ยังทรงเป็นห่วงแล้วก็ยังทรงมองเรามาเสมอครับ
กลุ่มอาการภูมิแพ้ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการรบกวนชีวิตประจำวันมากกว่าค่ะซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบกับบุคลิกภาพค่ะเรื่องของผิวพรรณนะคะแล้วก็การดำรงชีวิตทั่วๆ
ใช่
เพราะว่าเนี่ยมีน้องชายที่เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะขอบตาจะดำแล้วคุยอยู่เฮ้ยเอ้ยกิน
ไปค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนอยู่ท่านี้นะอย่างนี้ตลอดเลยครับ
อย่างเงี้ยทั้งวันแล้วก็
ค่ะ
คัน
คือน้ำมูกไหลอย่างเงี้ย่ทั้งวัน
ใช
ค่ะ
ตลอดเวลาเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นลักษณะของรบกวนชีวิตประจำวันส่งผลกับบุคลิกภาพซะส่วนใหญ่
ใช่เพราะว่ายิ่งแพ้มากๆมันจะตาดำแล้วก็คันตาด้วยนะคะพี่
ตาดำปีเลยฮะ
จริง
ค่ะ
ก้อง
บางทีคันตามากๆเนี่ยนะพอขยี้มากๆเนี่ยมีผลกับตาเราเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะ ก็จะพาไปเจอหมออีกท่านหนึ่งค่ะไปคุยเรื่องการ แล้วถ้าเกิดเป็นภูมิแพ้มาแล้วคันตาทำยังไงไปค่ะ หลังจากรู้ว่าเป็นภูมิแพ้แล้วปัญหาเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะคะเลยต้องมาหาหมอชลทิศค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่กับทีมอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญศัลยกรรมเฉพาะใบหน้าจากธีรพรคลินิก by หมอชลทิศสวัสดีค่ะหมอชลทิศค่ะ
สวัสดีครับผม
และนี่คือหมอขันตินะคะสวัสดีค่ะหมอขันติค่ะหมอชลทิศค่ะก็เรียนถามหน่อยนึง การขยี้ตาจากการเกิดภูมิแพ้เนี่ยมันส่งผลเสียอะไรบ้างคุณหมอ
คือ ในฐานะที่ผมเป็นหมอหูคอจมูกมาก่อนเนาะ
ค่ะ
<coughs> คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยมันจะออกที่ลูกตาบ้างออกที่จมูกบ้าง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็จะมีอาการจามแล้วก็ขอบตาล่างจะดำส่วนจะคันรอบตาก็จะขยี้ก็ส่งผลให้ เยื่อ เนื้อหนังตาเนี่ยมันหย่อนยานก็คงต้องอาศัยการศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะใบหน้าโดย แพทย์ทาง
เฉพาะทาง
ใบหน้านะหรือ ทีมเราก็จะเป็นทั้งใบหน้าและแพทย์จักษุผสมกันครับ
คุณหมอคะเราต้องถามหน่อยบางคนเป็นหนักมากบางคนเนี่ยพออายุเยอะปุ๊บหนังตามันปิดลงมา
ถ้าอายุมากนะก็มี2วิธีถ้าไม่ได้คิดจะเอาสวยงามก็ตัดไปแต่ปัจจุบันเนี้ย คนจะ หวังผล2อย่างก็คงอาจจะต้องยกคิ้วนิดนึงยกหางคิ้วหน่อยหรือว่ายกหางตานิดนึงหรือว่า ดึงหน้าผากนิดนึงคือเป็นการทำให้เรียกว่ารอบดวงตาเนี่ยนะครับมันก็เป็นการล็อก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 
เรื่องระบบล็อกเนี่ยมันทำยังไงบ้างคุณหมอขันติ
บริเวณรอบดวงตาเราจะมองแค่ดวงตาอย่างเดียวไม่ได้เราอาจจะต้องมององค์ประกอบอื่นๆรอบๆดวงตาด้วยก็เดี๋ยวตามแผนภาพเนี่ยนะครับก็เราจะเห็นว่าถ้าสมมุติว่า นอกจากดวงตาเนี่ยมันจะมีปัจจัยอื่นๆรอบๆดวงตาก็คือตัวคิ้วที่อาจจะตกลงเราอาจจะต้องประเมินว่าคนไข้เนี่ยมีภาวะคิ้วตกด้วยหรือเปล่าเราอาจจะต้องล็อกคิ้วเพิ่มด้วยหรือเปล่าหรือว่าคนไข้มีปัญหาหนังตาหย่อนเราอาจจะต้องล็อกหนังตาขึ้นไปด้วยหรือเปล่าเพื่อที่จะให้ตาเนี่ยดูสวยแล้วก็ดูสดใสมากขึ้นครับผมวิธีการล็อกที่เฉพาะที่ตาเลยนะครับก็จะมีทั้งหมด2วิธีด้วยกันของเราก็จะมีทำทั้ง2อย่างเลยก็1เป็นการ เย็บจุดสมัยเป็นวิธีเก่าสมัยก่อนนะครับเป็นการเย็บจุดโดยที่ไม่มีการกรีดแผลนะครับส่วนวิธีที่2ก็จะเป็นเรื่องของลงมีดเป็นการกรีดแผลซึ่งการกรีดแผลก็จะแบ่งเป็น2แบบด้วยกันคือ1เป็นแบบแผลสั้นซึ่งก็จะเป็นเทคนิคที่ของเราเน้นในการทำแผลสั้นเพื่อที่จะให้ ความบวมช้ำเนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วก็หายได้เร็วแล้วก็แต่ในกรณีที่คนไข้มีหนังตาที่ส่วนเกินที่ค่อนข้างเยอะเราก็จะเน้นเป็นกรีดแผลยาวแล้วก็ตัดหนังออกครับผม
เราต้องมีการรักษาภูมิแพ้ก่อนหรือเปล่าค่อยมาทำหรือว่าทำไปรักษาไปได้
อ๋อมัน ทำไปรักษาไปได้
คุณผู้ชมค่ะเป็นไงบ้างคะรู้เรื่องแล้วไหมคะน้องไดเป็นยังไงรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้ คุณหมอขาก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะทีมอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญศัลยกรรมเฉพาะใบหน้าจากธีรพรคลินิกบายหมอชลทิศค่ะก็ขออนุญาตไปหาน้องไดก่อนนะคะเดี๋ยวมาค่ะหมอค่ะขออนุญาตแวะออกจากน้องไดกับหมอกล้องเหลือเกินนะเพราะโอ้โหเจอแต่เรื่องโรคนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
วันนี้ก็อนุญาตนัดน้องโอ๊ตค่ะ
ใช่ครับ
ผู้ชายคนน่ารักคนนี้จากที่บ้านจ้ำปูนะคะเรามากินเค้กของหวานกันช่วงนี้เลยนะคะขอพี่ก้องเป็นเค้กมะพร้าว
ครับ ใช่ครับ ครับอันนี้ก็เป็นโอ้โห
ว่าเป็นไร
cereal French toast
นี่คุณก็จะ
หาทานยากนะครับ
คุณต้องใส่น้ำผึ้งด้วย
ใช่ใช่ตาทานเดี๋ยวต้องราดน้ำผึ้งก่อน
นะคะบอกก่อนของเขาเนี่ยนะเขาเนี่ยอร่อยมากๆคือเค้กมะพร้าวเขาเนี่ยคุณดู
ใช่ครับ
คุณโอ๊ตเมื่อกี้คุณไดพูดกับกล้องอะเรื่องภูมิแพ้คุณเคยเป็นภูมิแพ้บ้างไหม
ถูกใจมากเลย ใช่ผมเป็นภูมิแพ้
ว่าคุณหายได้ยังไง
คือต้องบอกงี้ฮะคือเราอะนอกจากทานยาตามที่หมอแนะนำนะครับแล้วเราก็ต้องดูแลร่างกายตัวเองด้วยส่วนหนึ่งคือเราออกกำลังกายใช่ครับคือหลักๆแล้วเนี่ยคือเราอายุเยอะขึ้นอ่ะมันจำเป็นจริงๆครับการออกกำลังกายจะเข้าฟิตเนสการวิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะดังนั้นเราก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนครับแล้วต่อไปเราก็เริ่มทานอะไรที่เขาเรียกว่าดูแลตัวเองอะว่างั้นเถอะ
ออกกำลังกาย คนจีนไงคนจีนส่วนมากเนี่ยคุณแม่คุณพ่อก็จะทำแบบพวก
มีหลายอย่างเลย
ต้มซุปต้มอะไรกินใช่ไหม
ใช่ครับต้มซุปเยื่อไผ่ หูฉลามรังนกก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ
เอาของคุณอะเคล็ดลับอะไรคุณแม่ชอบต้มอะไรกิน
ใช่ จะเป็นรังนกอยู่แล้วครับเป็นสูตรรังนก
แต่แพงนะ
แพงครับเมื่อก่อนเนี่ยคือเราต้องบอกว่าต้องบินไปซื้อรังนกที่สิงคโปร์เพื่อกลับมาต้มทานดังนั้นเราก็เลยโชคดีที่เรามีซัพพลายเออร์ส่งรังนกให้เรา
อ๋อ
เป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติจากประเทศไทย
ไหนคะคุณโอ๊ต
นี่ครับเมื่อก่อนจะต้องเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้คือทำความสะอาดแล้วนะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะรังนกนี่มีกี่ประเภท
จะมีรังนกบ้านกับรังนกถ้ำรังนกบ้านก็คือคนสร้างบ้านเอาไว้แล้วนกเข้ามาทำรังไง
ถ้ารังนกอย่างนี้คือรังนกที่เลี้ยงจากถ้ำ
ใช่ครับอย่างเงี้ยมันยากด้วยครับเรามาแช่น้ำเอามาต้มใช่ไหมแต่นี่เราออกเป็นแบบนี้ให้เป็นสูตรของเราเองทำบรรจุพร้อมดื่มแบบนี้เลยครับ
บอกก่อนยี่ห้อนี้คนดื่มมันเยอะมากและดื่มประจำ
ใช่ใช่ ใช่
บอลแบก
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป็นไซส์ 42 ml เนาะ75 ml ไซส์เล็กๆที่เราเห็นกันแต่อันเนี้ยเรา 200 ml เลย
ถ้าอย่างนี้ราคาจะแพงไหมคุณโอ๊ต
ถ้าในรายการนี้ไม่แพง ต้องบอกแบบนี้ก่อนครับอย่างไซส์แบบนี้ 200 ml แบบนี้นะบางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันก็มีแต่น้ำหรือเปล่าใช่ไหมครับผมเปิดให้ดู
ไหนดูซิ
อันนี้ จุดเด่นของบอนแบกครับ
อ๋อดำป๊อก
ต้องมีเสียงป๊อกแบบนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อเลย
ขอดูเนื้อหน่อยสิ
บางท่านอาจจะสงสัยไงว่า 200 ml เนี่ยเป็นยังไง
โอ้โห
เนื้อเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยเนื้อคุณทุกอนูเลยเนาะ
ใช่คือเราของบอลแบกเนี่ยเราต้องบอกว่าเราทานเนี่ยเราไม่ใช่ซดแล้วหายไปเลยนะเราต้องเคี้ยวก่อนนะและเนื้ออันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเนื้อรังนกจากถ้ำธรรมชาตินะครับแล้วก็สูตรของบอลแบกคือไม่หวาน ได้ครับลองชิมดูรสชาติของเราเนี่ยตั้งใจทำมาเพื่อให้รสชาติไม่หวาน
ตอนเช้าซื้อไว้ตู้เย็นนะพอจะทำงานตอนเช้าเปิดมาปุ๊บแล้วกินตอนเช้า
ถูกต้อง ใช่ครับ
เลิศ
คือเราจะทานตอนเช้าก็ได้ครับหรือว่าเราจะทานก่อนนอนบางท่านผู้สูงอายุอย่างเงี้ยครับก่อนนอนหิวแบบนี้ไม่อยากทานข้าวเลยครับทานแล้วย่อยยากอยู่อืดท้องอีกทานรังนกแบบนี้สบายๆเลย
อย่างนี้เนี่ยแพงไหม
เซตอย่างนี้เลย18 ขวดแบบนี้เลยครับปกติแล้วเนี่ย 2,000 กว่าบาทแต่เฉพาะในรายการนี้ 1,290
18 ขวดอย่างนี้เนี่ยเป็นแพ็คกี่แพ็ค3แพ็คงั้น
3 แพ็คแบบนี้18 ขวด 1,290 บาทครับ
ค่าส่งไม่ตายเหรอคุณ
อันนี้พิเศษขั้นแรกแล้วราคาพิเศษแล้ว2ครับจัดส่งฟรีทุกออเดอร์ทุกท่านเนี่ยจะสั่ง1เซต2เซตสั่งหลายเซตก็ส่งฟรีทุกเซตเรามี100เซตเท่านั้นที่ว่าจะส่งฟรีต้องบอกแบบนี้
อ้าว
ใช่ครับต้องรีบโทรกันนะ
ต้องรีบโทรเบอร์อะไรคุณโอ๊ต
02ครับ096 8777ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะครับ02 096 8777ครับสั่งรังนกบอลแบกนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะ @mvm1 ครับหรือว่าจะมี QR code หน้าจอก็สแกนได้เหมือนกันอันนี้คือเฉพาะรายการนี้นะ100เซตอันนี้ครับ 1,290 บาทแล้วก็ส่งฟรีแบบนี้ทุกออเดอร์นะบางท่านอาจจะ1ท่านสั่ง2เซต3เซต4เซตส่งต่างจังหวัดทั่วประเทศฟรีหมด
เราให้แค่100 คนเท่านั้น200
ใช่
ml
ใช่
กี่ขวด
18 ขวดโหลครึ่งอะครับ
โหลครึ่งในราคาปกติ
ใช่ครับ 18 2,000 กับ90 บาท
วันนี้รายการสบายดีหรือเปล่าเหลือเพียง
1,290 บาทเน็ตๆแค่นี้เลยไม่มีค่าจัดส่ง
โทรเบอร์อะไร
02ครับ096 8777ครับเบอร์โทรอีกครั้งครับ02 096 8777 ครับ
อุ้ยคุณโอ๊ตขาเขาบอกเหลือแค่20 เซตเองคุณเพราะคุณได้แค่100
ใช่เพราะของ
เซตเองอะ
เราก็เข้าใจว่าทุกท่านมีหลายอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยคุณอาคุณหลานอยู่คนต่างจังหวัดกันอ่ะเราก็สั่งหลายเซตเราจะมาเก็บ
ขอได้ไหมขอ
โอ้ย
คือเหลือแค่20 เซตโทรถ้าเกิดรายการเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่จบแค่นั้นพอได้ไหม
เฉพาะในรายการนี้แล้วกันครับขอเฉพาะในรายการนี้ว่าตอนนี้ถ้าโทรมาฟรีหมดค่าจัดส่ง
อ่ะโอเค อ่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะโปรโมชั่นวันนี้นะคะตอนนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนจบรายการ
ใช่ ใช่ครับ
โทรมาเลย
โทรมาก่อนครับ
ทุกใบออเดอร์ส่งฟรีตลอดเลยนะคะ18
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขวดนี้ปกติ 2,000 กว่า
2,000 กว่าเหลือเพียง 1,290 บาทนะครับเป็นไซส์ 200 ml นะ18 ขวดแบบนี้ครับ 1,290 บาทฟรีจัดส่งเฉพาะในรายการนี้โทรสั่งครับ 020968777 นะครับเบอร์โทรอีกครั้งครับ 020968777 ครับหรือว่า add ไลน์ MVM1 อย่างนี้ครับหรือว่าสแกน QR code หน้าจอได้เลย
คุณหมอขอบคุณมาก
ยินดีมากครับขอบคุณมากครับพี่ก้อง
ขอแยกกันไปหาน้องไดกับหมอกล้องก่อนนะคะเขารอก็อยู่นะคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ขอบคุณมากนะคะโอ้โหได้ข้อคิดดี มากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วคุณหมอเชอรี่ก็วันนี้เราได้ความรู้กันมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องของโรคภูมิแพ้
ครับ
สรุปแล้วจริงๆ เราควรมีข้อควรระวังอะไรบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคภูมิแพ้ค่ะ
ค่ะ คือจริงๆ ข้อควรระวังก็เป็นเรื่องของหนึ่งนะคะต้องวินิจฉัยให้ได้ก่อน รู้ให้ได้ว่าอันเนี้ยเราเป็นภูมิแพ้จริง ๆ หรือว่าเราเป็นแค่เป็นหวัดธรรมดา หรืออันนี้มันแค่สารก่อระคายเคืองค่ะ
อืม
เมื่อเรารู้แล้วก็คือรู้ให้ลึกไปเลยค่ะว่าเราแพ้อะไร เพื่อประโยชน์ในการหลีกเลี่ยงการรักษา แล้วก็เลือกวิธีการรักษาที่มัน advance มากขึ้นที่จะช่วยให้เราหายขาดจากภูมิแพ้ค่ะ
อืม อืม อ่ะยังไงก็ตามนะครับยืนยันนะครับคุณผู้ชมครับว่าโรคภูมิแพ้เป็นโรคที่รักษาได้แล้วก็ป้องกันได้ปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่างดีขึ้นได้ครับ
มันสร้างร่างกายให้สมดุล ไม่ให้เจ็บป่วยไปมากกว่านี้นะคะชีวิตเราก็จะโอเค ไม่เป็นภูมิแพ้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายที่ไหนนะคะ เราต้องสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอเชอรี่มาก ๆ เลยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลนวเวชด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณค่ะ
เรื่องราวดีๆ โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพดีๆ มีมาฝากกันทุกสัปดาห์แบบนี้นะคะ วันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้ว สัปดาห์หน้าพบกันใหม่กับรายการ Are You OK?
Are you okay?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ